นะครับโดยใช้อาวุธที่เป็น ศอกเป็นมัดเป็นเข้าเป็นขาของคนนี่แหละครับในการ ใส่อาวุธป้องกันตัว นะครับ อันนี้ท่าแรกนะครับท่าแรกเขาเอิ่นว่าท่า กาเต้นก้อนขี้ไถนะครับ ลักษณะท่าสิเป็น เตะหลังเตะเท้าครับแบบนี้แหละครับ อันนี้เขาเอิ่นว่ากาเต้นก้อนขี้ไถนะครับ นี่ท่าที่สองนะครับ ท่าที่สองเขาเอิ่นว่าท่าหวะพรายนะครับ เป็นท่าล่ำ ประจำมวยโบราณนี่นะครับ ผู้ล่ำนี่ก็อยู่บ้านดอนแดงเนาะครับเนี่ย ศิษย์อาจจะเป็นศิษย์ผู้ใหญ่อันนี่แหละครับของบ้านดอนแดงเฮานี่แหละครับ เอ้ย อันนี้ท่าที่สามเอิ้นว่าท่าย่างสามขุมนะครับ ย่างสามขุม วันนี้นำเสนอได้ ช่วงหนึ่งนะครับ ถ้าเอามา จำบ่ได้เบิดว่าสั้น นะครับนี่สามท่า โซ่ทางามๆบอกละ ผู้ล่ำเนี่ยเสือสายาเพิ่นว่าต้าน้อยซอยยิกยิกว่าสั่นว่า ท่าที่สี่ได้บัดครับเนี่ย ท่าที่สี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนกับเปิ้นว่าท่าอย่างนี้ล่ะ ท่า หนาวเหี่ยวไผ่นะครับ หนาวเหี่ยวไผ่ เป็นท่ามวยโบราณอีกท่าหนึ่งนะครับท่าที่สี่ เพลงที่ใส่นี่ก็เป็นเพลงภูไทยสามเผ่าทางสกลนะครับ อันนี้เป็นเผ่าสกล นี่เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับในการแสดง โซทาล่ำมวยนะครับ สอบเมื่อวานนี่ครับมือเดียวนะครับ ว่าเคยเรียนน้ำ พ่ออันมาแล้วว่าสันว่า ท่าที่สี่นะครับหนาวเหี่ยวไผ่นะครับ อันนี้ท่าที่ห้านะครับ ท่าที่ห้า ตบผาดปราบมารนะครับท่าตบผาดปราบมาร เป็นท่ารำมวยที่ห้านะครับ ในการรำวันนี้ก็ยิบยกมา เป็นบางท่าบางส่วนเนาะครับ ซ้อมแบบเร่งด่วนนิดนึงนะครับ ท่าที่ห้านะครับ ท่าที่หกพอดีละ กลับมาท่าเดิมนะครับอันนี้เป็นท่ากาเต้นก้อนขี้ไถคือเรานะครับ วันนี้ยิบเยืบบางส่วนนะครับในท่ามวย รับมวย ทางสกุลนะครับ หรือว่าเขาเอ่ยว่านาคเล่นน้ำนะครับนาคเล่นน้ำ ในการล่ำในไทยไทยการล่ำที่มีการสาธิตซกให้กันซกมวยโบราณให้เบิ่งอยู่นะครับ มีผู้ท่าซิ่งมาอยู่
เนี่ย โอ้ลงวันมาตวงนักมวยคือจอยแท้ว่าท่านว่าเอานักมวยเขาออกกำลังกายนะมันบ่มีไขมันน่ะ มันเป็นจอยนั่นมันมีแต่กล้ามเนื้อเท่านั้นน่ะ
หุ่นลีนกับหุ่นลีน
ไอ้ท่ายังอาจารย์เนี่ย
อันนี้ท่า เอียงนอกวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกันครับ
เบอร์เหยียบน้ำหมดอ่ะ ย่างสามขุม
ขาพวกกันย่างสามขุม
เนี่ย ปักษาแหวกลัง อันนี้ภาษาผมแต่ว่าเนี่ยโบราณมาอย่างนี้ผมจักอันนี้เห็นป่ะครับมันขึ้นโนครับ ครับ อันผู้แสดงซื้อไว้อะไรข่อยบู้ยางมันซื้อวางในบ่เนี่ย
อันนี้ต้าเนาะครับต้าชัชวาลน้ำคำมาสั่น
ลูกหลานบ้านแม่ตัวเนี่ย
บ้านดอนแดงนะครับเนี่ย
ลูกหลานบ้านดอนแดงตี
บ้านพ่อใหญ่เอกชัยนะครับ
โอ้พวกมันหน้าตาดีเว้ย หน้าตาดีคือคนบ้านดอนแดงไหม นี่ เฮ้ย เบ้ย ไม่ยังอ่ะ
ฮะปราบพญามาร
ป่าพญามัน
ต้องปราบพญามารครับ
หรือว่ามันฮอดแดด เรียกเขาห่ม
พอเป็นติ่นไปจะซื้อนะครับเนี่ยเป็นทามวยนะครับตอนนี้
สะบัดหางพร้อมเลย ส่วนน้องนิกอันนี้เป็นยังไงยิ้มยังนี่ยิ้มยังนี่
ทาเบื้องหันเป็นทาตบผาพญามาร เผยฟ้ายาท้าดินมาเทินมาตบผาพญามาร
โอ
การแส้ดงมวยนี่ เมืองผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าเมืองมาเยมาเหยียบมาเยี่ยมเยือนเจ้าเมืองเชียงขวัญ เพิ่นสิตีมวยให้เจ้าเมืองเชียงขวัญกับอัญญาหลวงเจ้าเมืองร้อยเอ็ดได้เบิง นะครับเพิ่นสิตีมวยเบิงการแสดงศิลปะหางนกยูงเป็นการฟ้อนปัดเป่าเสนียดจันไรแก่เจ้าเมือง การฟ้อนศิลปะมวยนี่ก็เป็นการตีมวยเพื่อต้อนรับเจ้าเมืองเพราะว่าอัญญาหลวงเผ่าเพิ่นมักมวย
เพิ่นเป็นนักรบ
เพิ่นเป็นนักรบครับอันเพิ่นนั่งอยู่นี่เพิ่นจะหัวยามยามเรื่องสอนยามพอหลวงเฮ้อเฮ้อ้เฮ้อเพิ่นสิว่าเสีย
โอ พ่อใจเพิ่นพ่อใจ
พ่อใจ
เฮ้ยเฮาเสียวบอกนี่ไปเป็นมหาเล็กเด้อผู้ใหญ่อันเด้อเนี่ย บอกใจจ้อยเนี่ย
โอ้โรงเรียนเชียงขวัญมีหัดได้เท่านี้นะ
เออมวยเชียงขวัญครับ
โรงเรียนเชียงขวัญวิทยาคมโอ้สุดยอดเลยครับหัดได้ขนาดไปรักเอา
เฮ้ยมันเป็นยังไงมันใจให้อย่างนี้น่ะ
เฮียนติดเฮียนติดพ่อใหญ่อันนี่ดิ
เนี่ย ท้าบ้านไทยท้าบ้านไม่ยังน่ะ
ที่รักจอบเอาบางส่งตอนพ่อใหญ่อันสอบฟอดให้เลยมั้ง
เออ ท้าบ้านเนี่ยลักขุดตบเหนือใจไหลถือถือผู้สาวข้าตาฟอนมวยเออบ่ไปเรียนโทรศัพท์แล้วหัวจักเกียถือแย่งผู้สาวใส่ละบ้านอ่ะ
การฟ้อนนี่บ่ธรรมดาเด้ครับหันผมพ่อใหญ่อันฟ้อนโดนทั้งสี่บ่ได้ การฟ้อนนี่ต้องยกขาข้างหนึ่งเป็นการโชว์สาว ต้องสักไล่ขา
เออ แข็งแรงแข็งแรง
ขาขาวมานางไก่เหม็นข้าวหากสีออกขาดำมานางไก่หอมคุ้มกะว่าปานสิบพื้นผ่าเศร้าพื้นผ่าบ่ทอขาไล่อ้ายขึ้นไกล บัดขาไล่อ้ายพ่อใหญ่อันขึ้นไกลแล้วพ่อบัดผ่ามื่นผืนผู้ใด ซื้อมือเขาพ่อกันเตะขี่ใส่ขาไล่ไล่
ตบมือตบมือ ตบมือตบมือ
สมัยนี้มีแต่ของล่าง